ประสบการณ์ ต้องเจ็บตัวออกจากป่า จะเป็นเพราะอาถรรพ์หรืออุบัติเหตุ ลองอ่านกันดูครับ เป็นเรื่องจริงที่ผมโดนมากับตัวเอง ผมอยู่กับกลุ่มเรื่องเล่าของคนเดินป่า ตอนมีสมาชิกราวๆ สามหมื่นคน ยังไม่เคยเล่าประสบการณ์ในการเดินป่าของตัวเองเลยครับ เดินป่าเที่ยวป่ามานับครั้งไม่ถ้วน มีคู่หู มีพรานนำทาง ซึ่งก็เป็นเพื่อนกัน ไม่มีวิชาอาคมใดๆ ในสมองความรู้ เข้าป่าด้วยใจรัก แต่ใช่ครับ มันผิดกฎหมาย แบกปืนเข้าป่าอนุรักษ์ แต่จะทำไงได้เมื่อใจมันรัก มันเป็นความฝันอย่างหนึ่งของชีวิต ให้ได้เดินป่าเที่ยวป่าอยู่กับป่า ส่วนเจ้าหน้าที่ระวังกันเอาเอง เคยมีเพื่อนร่วมงานด่าผมว่า ทำไมชอบเที่ยวป่า แล้วไม่ไปกับคณะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ให้ถูกต้องตามกฎหมาย คำถามนี้ตอบยากครับ แต่ในใจผมคือ มันไม่ใช่แนวทางของวิถีชีวิตผม งงไหมครับพี่น้อง เข้าเรื่องดีกว่าครับ ครั้งหนึ่งเมื่อผมมีนัด สะพายเป้เสบียง แบกปืนเข้าป่ากับเพื่อนพราน เราไปกันสามคน เป้าหมายคือยอดเขาแห่งหนึ่ง ในเทือกเขาบ้านเกิด เมืองนครศรีธรรมราช เราออกเดินทางตอนบ่ายของวันหนึ่ง วันนั้นก่อนออกเดินทาง ได้มีการถกเถียงกันเล็กน้อย ระหว่างพรานป่าคู่หูนำทางของผม ว่าจะไปยอดภูลูกไหน ซึ่งก็ได้ตัดสินใจว่าจะไปแถวไหนกัน แล้วก็ออกเดินทาง เราไต่เขาที่ชันมาก ใช้เวลาราวๆ สามถึงสี่ ชั่วโมง ก็ถึงสันเขาลูกแรก ผมเดินตามหลังสุด เพราะผมเป็นผู้ตามที่ดีในทุกๆครั้งที่เข้าป่า ตอนนั้นใกล้จะมืดแล้ว ผมก็เจอกับต้นไม้แดง ต้นเป็นสีแดงทั้งต้น กลางลำต้นเป็นโพรง ผมเคยมีปัญหา คำถามคาใจกับต้นไม้ต้นนี้มานานมาก ราวสามปีก่อน ผมเคยมาและได้เห็นต้นไม้ต้นนี้ใหญ่โตสูงมาก และในสายตาที่เห็นครั้งนั้น มันคล้ายจะเงาวาวๆเรืองแสงนิดๆ ให้เพื่อนๆนึกภาพต้นตะเคียนในหนังเรื่องตะเคียนนะครับ ยังไงก็อย่างนั้น เหมือนต้นไม้มีชีวิต แวบแรกตกใจและใจหายมาก แต่ต้องรีบเดินตามเพื่อนพรานของผม มาวันนี้ขึ้นมาที่เดิม ต้นเดิม ต้นเหมือนจะไม่ใหญ่กับที่เห็นครั้งนั้น ไม่เงาไม่เรืองแสง ผมเลยถือโอกาสสำรวจให้เต็มตาอยู่พักใหญ่ ขอเจ้าที่เจ้าทาง เซลฟี่ด้วยซะเลย น่าแปลกมากที่โคนต้นไม้ต้นนี้โล่งเตียน เหมือนมีคนเดินรอบๆอยู่บ่อยๆ เสร็จการสำรวจก็รีบเดินตามเพื่อนพรานต่อ เพราะโดนทิ้งห่างไปเยอะ เราเดินตามสันเขาไปเรื่อย ซึ่งเป็นทางราบ ภูเขาแถวบ้านผม มีแต่สันเขาครับ ที่เป็นที่ราบทางเดิน นอกจากนั้น ไม่ขึ้นลิบลับ ก็ลงลิบลิ่ว คิดว่าที่อื่นก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ เราเดินกันเรื่อยๆ ลงไปอีกหุบเขาหนึ่ง ถึงลำห้วย ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองของอีกวันหนึ่ง เป้าหมายคือจะผูกเปลนอนพักจุดนี้สักสองชั่วโมง ตีสี่ตีห้าจะลุกไปนั่งดักยิงสัตว์ ประมาณแถวกลางๆหน้าผา ของภูเขาลูกนั้น ซึ่งพรานเพื่อนผม เขามีเป้าหมายแล้วว่าจะนั่งใต้ต้นไม้ที่มีลูกผลกำลังสุก เหตุผลที่จะไม่นอนจนเช้า แล้วตั้งแคมป์ตรงนั้น เพราะเป็นจุดที่ลำห้วยสองสาย ไหลมาบรรจบกัน พรานป่าเขาถือว่าเป็นทางผีเดินหรือผีผ่านตั้งแคมป์ไม่ได้ ก่อนนอนผมนึกขึ้นได้ว่ามีคาถาบทสั้นๆจากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนี้ที่โพสต์ไว้ ขอว่าคาถาก่อนนอนสักรอบหนึ่งรอบ เพื่อจะหลับสบาย แต่ด้วยความเหนื่อยที่เดินกันมาราวๆสิบสองชั่วโมง ทำให้สลบเหมือดทั้งสามบุรุษ ยันเกือบรุ่งสาง ผมก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเล่นฝันพิเรนว่ามีแม่เสือสมิงตนหนึ่ง พาลูกชายสองคนมาขอข้าว ขออาหาร อะไรประมาณนั้น ลักษณะผู้หญิงที่เป็นแม่เสือคนนั้น หน้าตาก็เหมือนนางเอกในหนัง เรื่องสาบเสือที่ลุ่มน้ำกษัตริย์อะไรประมาณนั้น เดินตรงมาที่ผมผูกเปลนอนอยู่ ด้วยความตกใจ ว่าเสือสมิงแน่ ในฝันนะครับ ผมชักปืนสั้นจากเอว เพราะผมจะพกปืนสั้นติดเอวด้วยทุกครั้งที่เข้าป่า แล้วยิงแม่เสือทันที แต่โดนแขนขวา แล้วยิงซ้ำอีกนัด แต่ปืนขัดลำกล้องไปแล้ว แม่เสือสมิงโกรธแค้น สายตาดุมาก แต่หยุดเพราะโดนยิง แต่ลูกเสือสมิงสองคนนั้นไม่หยุด ยังเดินเข้ามาจนจะถึงเปลที่ผมนอนอยู่ ผมร้องไล่ในฝันว่า ไปไป ไปให้พ้น แล้วก็สะดุ้งตื่น แล้วก็นอนไม่หลับอีก เลยนอนเล่นอยู่ในเปล ประมาณตีห้า เงียบสงัด ไม่มีเสียงสัตว์ใดๆร้องทัก พรานอีกคนก็ตื่น พอเขาเห็นผมตื่น เขาเลยชวนผมไปล่องลำห้วย ขึ้นไปหากบหาอีปิน ภาษากลางน่าจะเรียกว่าตะภาพน้ำภูเขามั้งครับ เดินไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนพรานก็พูดขึ้นว่า เมื่อกี้ผมโดนเล่นงานซะแล้ว ผมถามว่า โดนอะไร เขาบอกว่า มีเด็กผู้ชายสองคน อายุราวๆ เจ็ดถึงแปด ปี มานอนจับเปลที่เขานอน รวบหัวรวบหางมัดไว้ จนเขาหายใจไม่ออก จะเรียกใครก็เรียกไม่ได้ แล้วมันจับเขาโยนลงลำห้วย เลยสะดุ้งตื่น ผมนึกในใจว่า แม่ง ใช่เลย ตรงกับฝันกู พร้อมๆกันด้วย ผมเลยบอกเขาว่า ใช่เลยอะ เมื่อกี้ผมเพิ่งยิงแม่ของเด็กสองคนนั้นไป แล้วเด็กที่เห็นก็ดำคนหนึ่ง ขาวกว่านิดๆคนหนึ่งเหมือนกันอีก อะไรกันวะเนี่ย แล้วก็กลับมาเล่าให้พรานอีกคนฟัง เขาก็บอกว่าเขาก็นอนขนลุกขนพองอยู่เหมือนกัน เพราะเสียงที่ผมละเมอไล่เด็กสองคนนั้น ไม่ใช่เสียงผม แต่เป็นเสียงคนแก่ เขาตื่นมาได้ยินตั้งนานแล้ว พองขนนิดๆครับ และแล้วก็เลยตามเลย รุ่งเช้า ก็ทำกับข้าวตรงนั้น นอนเล่นตรงนั้น ยันเที่ยงวัน พักผ่อนเต็มอิ่ม ก็วางแผนออกเดินทางต่อ กะว่าจะขออีกสักคืน แล้วค่อยลงเขากลับบ้านพรุ่งนี้ เก็บสัมภาระเข้ากระเป๋า ก็ข้ามลำห้วย เดินตรงไปยังภูเขาอีกลูก เช่นเคย ผมเดินท้ายสุด ข้ามลำห้วย เดินไปประมาณสิบนาที ทำไมคนเดินนำหน้าผม มันมีสามคนวะ แล้วไอ้คนกลางนี่มันใครวะ อะไรวะ เพิ่งจะออกเดิน แม่งตาฝาดซะแล้วกู ผมนึกในใจ พร้อมขยี้ตาแรงๆ กลางวันแสกๆ ป่าโล่งแจ้ง นอนเต็มตื่น แต่ภาพที่เห็นคือ พอเพื่อนผมไอ้คนที่เดินนำหน้า จับเถาวัลย์ต้นไหน ลอดกิ่งไม้ไหน มันทำตามหมดเลย ขยี้ตาแรงๆอีกที อะไรวะ ยังไม่หายตาฝาดอีก แม่งยังเห็นอีก เลยขยี้อีกที ครั้งที่สาม ภาพเลยหายไป ภาพที่เห็นคือ ผู้ชาย แต่ตัวใสๆ มองทะลุผ่านได้ เดินตามอยู่ แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก เดินต่อไปเรื่อยๆ ป่าเงียบสนิท เลยนึกได้ว่าพกเหรียญเด็กวัดติดตัวมาด้วย เลยเอ่ยในใจเล่นๆ ช่วยต้อนหมูป่าจัดมาให้ทางผมสักตัว อะไรประมาณนั้น แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ตามแนวเขา สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับตัวผม ในสายตาที่ผมเห็น คือภาพที่หางตาด้านซ้ายของผม มีเงากลมๆเท่ากระด้ง พุ่งมาด้วยความเร็ว พุ่งเข้ารูหูด้านซ้ายจังๆ ในดวงตาทั้งสองข้าง ไฟพุ่งกระจายออกมา เหมือนใช้หินเจียไฟฟ้า ลับใบมีดตัดหญ้า เจ็บมาก หูดับ ไม่ได้ยินอะไรเลยทันทีข้างหนึ่ง ผมคิดว่า โดนตัวต่อต่อยแน่นอน เพราะเจ็บมาก เรียกเพื่อนที่เดินนำหน้าทั้งสองคนมาดูทันที แต่ไม่เห็นอะไร เห็นเลือดนิดๆที่ในไรหู เลยนั่งพักแป๊บหนึ่งตรงนั้น แต่แป๊บเดียวก็หายเจ็บ แต่หูอื้อหนวกแทน ผมเลยบอกกับเพื่อนว่า ไม่ใช่ตัวต่อต่อยแล้วล่ะ เพราะแป๊บเดียวก็หายเจ็บละ น่าจะโดนกิ่งไม้ดีดแทงหู แต่มองไม่ทัน และในรูหู ก็ไม่มีอะไรเสียบคาอยู่ เราทั้งสามเลยตัดสินใจเดินทางลัดกลับบ้านทันที ถึงบ้านมืดพอดี เช้าอีกวันผมไปหาหมอ หมอบอกว่าแก้วหูทะลุและเสียหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจหายวาบเลยครับท่านผู้ชม ผมซึ้งเลยกับคำว่า เดี๋ยวกูตบบ้องหูแตกเลยมึง มันเป็นอย่างไร อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ใช้เวลาสามเดือน แก้วหูผมถึงงอกปิดสนิท และได้ยินเสียงปกติเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะยังเหลือรูที่แก้วหู เท่ารูเข็ม เพราะสามารถเป่าลมออกทางหูได้อยู่ แต่ในขณะที่หูผมยังไม่หายดี มเหสีของผม กับมเหสีของเพื่อนพรานของผม ก็ตั้งท้องไล่ๆกัน ได้ลูกชายเหมือนกันทั้งสองคน เด็กในกระมังที่เล่นน้ำกับพ่อของมัน ในสระน้ำหน้าขนำของผมนั่นแหละครับ คือเพื่อนพรานกับลูกของเขา ไม่รู้ว่าใช่เด็กสองคนนั้นหรือเปล่า สุดท้าย เรื่องทั้งหมดจะบังเอิญหรือเรื่องจริง หรือตาฝาด หรืออุบัติเหตุ ผมจะระวัง และยึดถือกฎของป่าอย่างเคร่งครัด ไม่ประมาท ไม่ให้เพื่อนถกเถียงกันก่อนออกเดินทาง ไม่ให้นอนผิดที่ผิดทาง ไม่ข้ามหัวเจ้าป่า โดยการขอหมูป่าจากเหรียญที่พกพาไป ให้ขอกับเจ้าป่าเจ้าเขา ไม่รู้คาถาไม่แกร่งจริง ไม่ว่าคาถามัวๆ ขอเจ้าที่เจ้าทางเข้านอน เยอะแยะกับความผิดพลาด กฎของการเดินป่าเที่ยวนั้น แต่ผมก็ยังเดินป่า และยังไปที่ตรงนั้นอีก เพราะผมไม่กลัวครับ นี่แหละครับ คืออีกเรื่องหนึ่งของเรื่องเล่าของคนเดินป่าครับ ขอขอบคุณ คุณพงษ์มีแคนิก จากผลงานเขียนตอน ประสบการณ์ต้องเจ็บตัวออกจากป่า ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ